สำหรับใครที่ต้องการเรียนมวยนะผมมานี่เลยที่ลูกสวนมวยไทยแคมป์นะครับผมไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลนะครับผมพิเศษเลยเพียงมาจากช่องABBAS Channel มีส่วนลดให้ 50% นะครับผม และมีบริการสอนมวยนอกสถานที่ไม่ว่าจะบ้านหรือคอนโดนะครับผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจลูกสวนมวยไทยแคมป์
เร็วยกสามเลยยกขาเร็ว